เพราะมีประโยคคำถามเราจึงมีประโยชน์บอกเล่า เจาะลึกเรื่องราวและเรื่องเล่าของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบ 360 องศา
All systems active.
ช่วงประโยชน์บอกเล่าเราคุยกัน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการประโยชน์บอกเล่าช่วงประโยชน์บอกเล่าเราคุยกันนะคะวันนี้เรามาคุยกับคุณแม่ของน้องเขื่อนเคออติกนะอดีตบอยแบนด์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ LGBTQ คนดังคุณแม่ วรรณดาลักษณ์เสตสุวรรณสวัสดีค่ะแม่ตั้ม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากๆที่มาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้นะคะงานยุ่งไหมอ่ะทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะช่วงเนี้ย
ก็ช่วงนี้ก็พอสมควรค่ะ แต่คุณลูกก็ยุ่งมาก
<laughs> ได้เจอกันไหมคะ
เจอค่ะ ก็เจอกันเราก็ยังมีอะไรนะ quality time สั้นๆ ทุกวัน
คือเป็นความรู้สึกของเราอะเนอะทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ได้เห็นคุณแม่คุณลูกคู่นี้ใน สื่อโซเชียลต่างๆก็จะรู้สึกถึงความรักความอบอุ่นมันมีออร่ากระจายออกมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็ดูแบบเหมือนกับเวลาคุยกันเนี่ยเข้าอกเข้าใจกันมากอะ คือคนที่ไม่มีลูกอย่างเรายังรู้สึกได้แล้วก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
จริงก็จริงก็มีความสุขจริงๆค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันมีอยู่คลิปหนึ่งค่ะที่ไปฟังแล้วก็พูดถึงประโยคหนึ่งที่เหมือนกับมันมีความหมายให้กันและกันมากเลยว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยจะขออนุญาตหยิบมาเป็นหัวข้อหลักในวันนี้คุยกันนะคะในความคิดของตั้มเนี่ยพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ เอาในส่วนของตั้มเลยนะพื้นที่ปลอดภัยก็คือพื้นที่ที่เป็นตัวเอง
อืม
เป็นตัวเองจริงๆ
อืม
100% มากที่สุดไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะมาตัดสินเราว่าทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำเพราะอะไรอะไรคือเราอยากทำอะไรเราทำเราอยากพูดอะไรเราสามารถพูดได้
อืม อืม ทีนี้เนี่ยไอ้พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยนะโอเค
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นแบบคนธรรมดาก็เราค่อนข้างมีพื้นที่ปลอดภัยที่ปลอดภัยจริงๆถูกไหมแต่ในแง่ของศิลปินนะคะที่ออกไปอยู่ในสปอตไลท์อย่างเงี้ยพื้นที่ปลอดภัยของเขาเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงไหมอ่ะ
ใช่มากมากคนที่อยู่ในแสงสีเนี่ยจะโดนตัดสินตลอดเวลา
อืม อ่าใช่
มันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะเพราะนั้นเขาก็ต้องมีพื้นที่ที่ว่าเมื่อเขากลับเข้ามาอยู่แล้วเป็นตัวของตัวเองได้ตลอดได้เต็มที่อะค่ะ
อืมเหมือนกับเขามีสองตัวตนอะไรอย่างเงี้ยตัวตนที่ออกไปสู่สาธารณะ
สำหรับเขื่อนเนี่ยตัวตนที่ออกไปสู่สาธารณะก็ค่อนข้างเป็นตัวเองนะเพราะเขื่อนเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมากเหลือเกิน
<laughs> <laughs>
เขาไม่ค่อยกลัวคำตัดสินเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเราก็ยังมีพื้นที่เล็กๆระหว่างกันแม่ลูก
ใช่เห็นชัดแบบ อืมเขื่อนเลี้ยงง่ายไหมอ่ะ
ยังง่ายมาก
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะ
ใช่ตั้งแต่เด็กๆแต่เป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นมากมีอะไรต้องแบบว่าตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของเขาให้ได้
คือมีอะไรคำถามอะไรอย่างนี้ซนไหมซนไหม
ซนซนมากแล้วก็คำถามเยอะมากเจ้าหนูจำไม่ตัวจริง
<laughs> แล้วเราตอบไงเรารับมือตรงนั้นยังไง
ก็ บางครั้งเราก็ตอบไม่ได้นะไม่ใช่ว่าตอบได้ทุกคำถามนะแต่พยายามที่สุดที่จะตอบให้ได้ทุกคำถาม
แล้วตอนที่เขาเข้ามาในวงการนะตั้มตอนที่เขาแบบเหมือนกับออกสู่สาธารณะบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนั้นรับมือยากกว่าไหม
ค่ะ ค่ะ รับมือยากไหมจริงๆรับมือไม่ยากแต่ว่าเราเป็นห่วงตอนเข้ามันเป็นเปลี่ยนโลกอ่ะมันเป็นช่วงเปลี่ยนโลกเราก็เป็นห่วงเราไม่รู้ว่าจะ handle ยังไงว่าถ้าลูกเป็นแบบนี้แล้วเราจะยังไงเขาแบบเขาก้าวออกไปสู่อีกโลกนึงโลกที่แม่เองก็ไม่รู้จัก
ทีนี้เรากังวลอะไรเป็นพิเศษไหมอ่ะเวลาที่สมมติว่าอ่ะเขาอยู่วงการเนาะเราก็จะมีความรู้สึกว่าวงการบันเทิงมันก็อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าจะมีข้อกังวลอะไรอยู่บ้างอ่ะ
มีค่ะข้อกังวลใหญ่เลยที่เป็นข้อเดียวเลยคือหยุดเรียนหนังสือ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
นานไหมคะ
หยุดเลย 2-3 ปี
อ๋อทำงานอย่างเดียวเลย
ใช่กังวลมากไม่รู้ว่าจะเอาไงกับลูกปรากฏว่าเขาจัดการตัวเองเขาไปเรียนเขาก็ไปหาทางเรียนพิเศษไปหาทางติวไปหาทางสอบไปอะไรจนทุกอย่างมันเป็นไปตามเวลาหมดเลยทุกอย่างเขาจัดการเอง
อืม ก็คือไม่ได้เรียนเลทอะไร
ก็คือว่าพอ year 7 ใช่ไหมออกมาเป็นนักร้องก็ไม่ได้เรียนต่อพอไม่ได้เรียนต่อนี่คุณแม่เครียดแล้วเพราะว่าเวลาไปเรียนกับเวลาไปซ้อมไปอะไรเขาก็มาบอกแม่ขอหยุดเรียน2
อืม อืม อืม
ปีแม่เป็นลมไปเลย
<laughs>
<laughs>
ช็อกสักนิดหนึ่ง
เอายังไงดีแต่ปรากฏว่า
อืม
เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากคือเขาไปเป็นนักร้องไปทำงานแล้วในขณะเดียวกันเขาก็มาปรึกษาบอกว่าเขาจะไปสอบเทียบเพราะนั้นการจะไปสอบเทียบเนี่ยคือเขาต้องไปติวแล้วก็ต้องอ่านหนังสืออะไรทำอะไรด้วยตัวเอง
อืม
ด้วยการไม่ไปโรงเรียนแล้วเขาก็ทำได้ดีจบปริญญาตรีเป๊ะอายุ20จบปริญญาตรี
อืม
คือทำได้ทุกอย่างอยู่ในร่องเวลาหมดก็เลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโดยหน้าที่ที่ว่าเขาเป็นลูก
อืม
เขาได้ทำแล้วนะ เขาได้ทำให้แม่พ่อแม่มีอะไรนะลูกในช่วงอายุวัยเรียนก็คือเรียนหนังสือใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เขาก็ทำนะทำงานได้ตังมาก็แบ่งให้แม่ด้วยอันนี้เขาก็ทำนะ เราก็เลยพอเขาจบปริญญาตรีแล้วเราเหมือนแบบขึ้นสวรรค์ไปเลย
อืม คือมันก็ เหมือนเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีในทุก
ค่อนข้างครบถ้วนใช่ค่อนข้างครบถ้วน
สถานะ อืมมีช่วงที่เราแบบว่าเหมือนกับเห็นเขา coming of age อะไรอย่างงี้ไหมช่วงเปลี่ยนผ่าน
ช่วงเปลี่ยนผ่านก็เป็นช่วงที่จากเด็กนักเรียนไปเป็นนักร้องอันนั้นน่ะที่แบบพอเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความจริงโลกของผู้ใหญ่
จ้ะ
แล้วก็เป็นโลกที่มีการแข่งขันสูงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นแต่พอเขา เรียนหนังสือจบแล้วเขาทำงานสำเร็จครบถ้วนด้วยดี
อืม
เราก็เลยผ่อนคลายความห่วงไปได้เยอะมากแต่เขามีช่วงเปลี่ยนผ่านอีกช่วงหนึ่งคือช่วงไปอยู่ต่างประเทศนะคะ
อืม จ้ะ อืม
อันนั้นก็ห่างลูกสู้ด้วยตัวเอง
อืมเพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของทุกคนนะที่มีโอกาสได้ไปอยู่นานๆเกินกว่าไปเที่ยว
ใช่ก็8 ปีนานๆจะกลับมาที
คิดถึงไหมตอนนั้น
คิดถึงแต่เขื่อนเป็นคนแปลกโทรหาแม่ทุกวัน
ตัว
เขื่อนเป็นคนโทรนะเขื่อนเป็นคนโทรนะโทรจนบอกว่าโทรมาทำไมทุกวันแม่ยุ่งแม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่านี่เป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย
<laughs> ในช่วงหนึ่งเนี่ยเราเริ่มรู้ไหมว่าเขาเปลี่ยนแปลงเพศสภาพของเขา
รู้ตั้งแต่ก่อนไปเมืองนอกแล้วค่ะรู้ตั้งแต่
อ๋อค่ะ
เด็กนะคะจริงๆโดยเขาเป็นเด็กเนี่ยเราเริ่มสงสัย
อืม
จนกระทั่งวันเขามาบอกเนี่ยเราก็ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
อืมมีความสงสัยยังไงคะมันเริ่ม
ก็คือเขาจะแบบคือเขาอย่างเช่นเขาก็เล่นอะไรเหมือนผู้ชายนะเขาก็เตะบอลเตะอะไรแต่วันดีคืนดีเขาก็มาบอกแม่แม่อยากเล่นยิมนาสติกลีลา
อืม น่ารักมากอ่ะ
แล้วก็ให้แม่ทำริบบิ้นให้เล่น
<laughs> เหรอจริงเหรอ
แต่แรกแม่ก็งงๆทำให้เล่น <laughs> ทำริบบิ้นให้
แม่ก็ไม่รู้ว่า
มันก็หมุนริบบิ้นกระโดดด้องแดงด้องแดงทั้งวัน
<laughs>
แม่ตอนนั้นเขายังเด็กแม่ก็เริ่มเฮ้ยเอาริบบิ้นไปซ่อน
ถึงกระเป๋าริบบิ้นไปซ่อน
<laughs> คือไม่แน่ใจไงแล้วสุดท้ายพอมันใช่เราก็ยินดีกับเขานะที่เขาหาตัวตนเจอ
อืม ช่วงไหนอะช่วงอายุเท่าไหร่ช่วง
ช่วงอายุ 15-16 เขามาบอกเขามาพูดเลย
ตอนนั้นเราโอเคไหม
เราโอเคเลยเราดีใจที่แบบเขาคำเอาเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาแบบต้องมานั่งเลือกต้องมาสับสนไง เราอยากให้เขาเป็นตัวเองทุกอย่าง
เราคิดว่าเราไอ้ที่เราเข้าใจเรายอมรับได้เนี่ยมันมาจากอะไรอ่ะ
มาจากความรักรักลูก
อืม
รักลูก
เหมือนเห็นเขามีความสุขอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เห็นเขาได้ดำเนินชีวิตในแบบแผนที่เป็นตัวเขา
อืมมันมีอย่างหนึ่งอ่ะช่วงหลังๆมาเนี่ยเราเห็นเขื่อนเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคนอ่ะที่แบบเขาทำให้คนนู้นคนนี้เขาปลดล็อกตัวเองได้ในที่สุดอ่ะแม่เห็นความพิเศษอะไรของในตัวของเขื่อนบ้าง
ใช่ ก็คือความที่เป็นตัวของตัวเองนั่นคือความพิเศษมากที่สุด เขาเป็นตัวเองแล้วเขาสามารถที่จะนำเสนอและก็หยิบยื่นความกล้าตัดสินใจความแบบแผนหล่อหลอมให้คนอื่นเนี่ยกล้าที่จะลุกขึ้นยืนและทำเพื่อตัวเอง
อืม
เหมือนอย่างที่เขาเป็น
อืม
อันนั้นน่ะเห็นเป็นประเด็นสำคัญเลย
แต่ทีนี้มันมีเส้นบางๆนะคะแม่ระหว่างการเป็นของตัวของตัวเองที่พอแบบถ้าเกิดมันก้าวออกไปนิดนึงเนี่ยมันก็เริ่มเห็นแก่ตัวละ
มันจะเป็นตัวเองได้ก็ต้องมีขอบเขตนะไม่ใช่จะแบบเป็นไปฉันจะเป็นอย่างนี้ฉันก็จะทำอย่างนี้มันก็ต้องมีขอบเขตก็คือ
อื ม
หนึ่งก็คือ ไม่เป็นปัญหาของคนอื่นไม่เป็นภาระของคนอื่น ไม่เบียดเบียนคนอื่นอันเนี้ยมันจะต้องอยู่ในขอบเขตเหล่านี้
เรามีส่วนตรงนั้นไหมที่บอกลูกไว้หรือว่าเขื่อนก็เป็นเอง
ครึ่งครึ่งทางครึ่งครึ่งทางเราก็สอนลูกไว้ตลอดว่าอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นให้จำเอาไว้เลยว่าไม่ว่าจะเลือกทำอะไรก็ตามอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วถ้าเกิดมันมีเหตุที่โดยไม่ตั้งใจไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเป็นนี่เราจะสอนเขาเสมอ
อ่ะ อื ม อืม อืมทีนี้เป็นตัวของตัวเองมากๆในสังคมอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับมีผลสะท้อนกลับเหมือนกันเนอะมีทั้งคนชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี มี
ก็เคยเห็นบางทีก็เข้ามาถึงคุณแม่ด้วยในบางจุดใช่ไหมคะตรงนั้น
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เราทำยังไงคะเราจัดการ
เอาเริ่มจากความรู้สึกข้างในก่อนเวลาเห็นสิ่งที่ผู้คนพูดถึงใช่ไหมคะ
ค่ะจ้ะ
ก็จัดการความรู้สึกตัวเองก่อน พอเสร็จแล้วก็แสดงออกถึงความชัดเจนว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเราไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องห่วงเราและสิ่งที่เขาพูดอ่ะบางครั้งถ้าเขาพูดที่มันล้ำเส้นมากๆอ่ะมันก็แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกในใจของเขาเราก็อยากจะบอกเขาบอกว่าอย่าเป็นอย่างนั้นเลยมันไม่มีความสุขหรอก
อืม เราผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเนอะทั้งถูกสุขและทุกข์มา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
การยอมรับในตัวของคนคนหนึ่งว่าเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็ยอมรับให้เขามีความสุขได้ในลักษณะที่เขาเป็นมันควรเริ่มจากอะไร
เริ่มจากต้องรักเขานี่สำคัญมากรักเขาเราภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็น
ในตัวเขื่อนมีที่แม่ภูมิใจที่สุดคืออะไร
ที่แม่ภูมิใจที่สุดในตัวเขื่อนก็คือเขื่อนเป็นต้นแบบที่ดี ในสังคมให้กับหลายๆคนอันนั้นภูมิใจมากและเขื่อนก็เป็นลูกที่อีกประการหนึ่งคือเป็นลูกที่ทำให้แม่ได้ครบถ้วนจริงๆเขาเป็นลูกกตัญญู
อืม อืม
มากๆ
ความกตัญญูตรงเนี้ยก็มีทั้งบวกทั้งลบอีกเหมือนกันบางทีในสภาพสังคมในตอนนี้ถูกไหม
โดยธรรมชาติเขาตั้งแต่เด็กอย่างที่พูดอะค่ะตอนเด็กเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ของเขาโดยที่เราไม่ต้องกังวลอย่างเช่นการกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนพอเขาบอกว่าถ้าการบ้านเขาไม่เสร็จเขาไปวิ่งเล่นแล้วเขาไม่สนุกเรามองเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะคือความรับผิดชอบ
อืม อืม
ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยแม่ไม่ค่อยมีพอเราเห็นสิ่งที่เขาคิดเนี่ยคือความรับผิดชอบ
อืมเหมือน
อะไรมันจะไปดีกว่าการที่มีลูกเป็นคนรู้จักรับผิดชอบตัวเอง
เนาะเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่อะ
ใช่ เขารับผิดชอบหน้าที่การงานเขาจนกระทั่งเขาโตมาเขาไปเป็นนักร้องเราก็แอบดูเขาเรื่อยๆเขารับผิดชอบรักษาคำพูดตอนลูกเด็กๆเนี่ยใครๆก็บอกทำไมตั้มให้อิสระลูกมากเพราะลูกรักษาคำพูดลูกบอกกลับเลิกแล้วกลับกี่โมงลูกกลับเป๊ะลูกไม่เคยแบบแม่ขออีก5
อืม
นาทีเขาไม่มีกลับเป๊ะไม่บ่นไม่พูดกลับมาแล้วนะแม่ รักษาคำพูดเสมอพอรักษาคำพูดเราก็ให้อิสระเพราะเราไม่มีห่วงเพราะเรารู้ว่าลูกจะรักษาคำพูด
อืม
มันก็ขยายภาคออกไปเรื่อยๆค่ะโอต่อไปคือหน้าที่โดยการเป็นนักเรียนในความเป็นเด็กลูกเรียนจนจบให้แม่ดูด้วยตัวเองแม่นะไม่ได้ยุ่งเลย
เอาเขาเลือกของเขาเองเลย
เขาเลือกของเขาเองเขาไปสอบ GED ไปอะไรแล้วเขาก็ไปเขาไปเรียนไปติวไปอะไรเองตลอดเวลาก็คิดว่าลูกไปทำงานแล้วก็นั่งประสาทเสียว่า จะกลับมาเรียนหนังสือไหมอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าในที่สุดเขาก็เดินกำปริญญามาอ๋อไม่ใช่ก่อนกำปริญญามาเขาเดินมาบอกก่อนว่าเข้ามหาลัยได้แล้วนะได้ทุนด้วย
โอ้โห
เรียนทุน เราก็แบบฮะจริงเหรอแล้วไปจบ high school ตั้งแต่ตอนไหน
แล้วแม่ก็งง
แม่ก็จะงงเพราะว่าความที่เราเชื่อใจเขาอะเราก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับเขาเราไว้ใจ
ฟัง
แต่เราแอบมีแบ่งไว้ครึ่งใจนะว่าถ้าเกิดว่าเกิน3 ปีแล้ว ไม่กลับไปเรียนต้องนั่งลงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึอืมฮึ
แต่ปรากฏว่าเขาไปจัดการเรื่องของเขาเสร็จเรียบร้อยไปติวไปเลือกเวลาทำงานไปเวลาไป โชว์ตัวไปอะไรเนี่ยมีเวลาว่างเขาก็จะอ่านหนังสือเพื่อไปสอบเทียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอทำงานได้มีรายได้ก็เอากลับมาให้แม่
อืม อืม
ก็เราก็มองว่าเรารับนะสิ่งที่เขาให้อะ ไม่ใช่แบบว่าลูกเก็บไว้เถอะเราไม่นะเรารับแล้วเราก็มาเก็บไว้ถึงเวลาเขาอยากได้อะไรบางทีเราก็ไปซื้อของอะไรเงี้ยเรารับเพราะว่ามันคือความภาคภูมิใจของเขาเขาเอามาให้อ่ะเพราะนั้นในขบวนการของความเป็นลูกเขาทำให้ครบถ้วนขอแค่นี้ใช่ไม่ติดยาเรียนจบทำงานกตัญญู
คือในยุคนี้เนื่องจากว่ามันเป็นแบบยุคที่เราเห็นว่าวงการบันเทิงมันเริ่มมีอิทธิพล
ค่ะ
เข้าไปในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างเยอะอย่างว่าหนึ่งครอบครัวอย่างน้อยมันก็ต้องมีหนึ่งคนที่เป็นศิลปินหรือไม่ก็ทำงานเบื้องหลัง
ค่ะ อ่า
ใช่ไหม เป็นตรงนี้คือในความคิดของตั้มเนี่ย พ่อแม่หรือครอบครัวเราควรจะให้ความสนับสนุนเขายังไง
ค่ะ คืออย่าว่าแต่วงการบันเทิงแล้ววงการอะไรก็ตาม
อืม
เราต้องสนับสนุนเขาในฐานะพ่อแม่สนับสนุนให้เขาก้าวเดินด้วยตัวเองนะไม่ใช่ไปแบบนั่งประคับประคองนะสนับสนุนให้เขามุ่งมั่นไปในสิ่งที่เขาพอใจอยากเป็นอยากทำแล้วก็เป็นกำลังใจยืนอยู่เคียงข้างเขาเสมอเวลาเขามีปัญหาอะไรเงี้ย
อืม ก็เท่ากับว่าทั้งคู่ถูกไหม
ต้องต่างคนต่างให้ซึ่งกันและกัน
ความสุขทุกวันนี้คืออะไร
ความสุขทุกวันนี้คือ อันนี้คือเกี่ยวกับแม่กับลูกหรือเปล่าหรือว่าความเกี่ยวกับอ๋อความสุขทุกวันนี้คือเห็นความสำเร็จของเขาคือนอกจากความสำเร็จในเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมันอยู่ในระดับหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ เอาความสัมพันธ์ของแม่ของลูกเนี่ย อืม
ก็ความสำเร็จในเรื่องของการเรียนเพราะเขื่อนก็มี มีปริญญาโท2ใบกำลังจะจบปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นนักจิตบำบัดเขามีใบอนุญาตเขามี
อ๋อ
license มีทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรมันมีขึ้นมันมีลงเป็นของธรรมดาเขาก็มีการงานรองรับไม่น่าเป็นห่วงเลย
อะไรที่ทำให้เขาไปเรียนเรื่องจิตบำบัดเขาไปเรียนที่ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะปริญญาโทเรียนต่างประเทศปริญญาโท
อ๋อ
แล้วก็ปริญญาเอกก็เรียนต่างประเทศแต่ตอนนี้มันก็เป็นการเรียนแบบตั้งแต่มีโควิดก็กลับมาแล้วก็เป็นการเรียนออนไลน์
เราได้เรียนรู้อะไรจากลูกคนนี้บ้าง
โอ้เยอะมากเยอะมากๆหนึ่งคือเรียนรู้เรื่องการคือสมัยก่อนเนี่ยนะเป็นคนขี้นินทาขี้จุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วพอมองลูกลูกไม่ตัดสินคนเลย
โอ้โห
ลูกเป็นคนที่น้อยนักที่จะตัดสินเขาเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลที่ส่งมาถึงการกระทำเพราะนั้นพอเห็นเขาเนี่ยแล้วมันทำให้คนรอบข้างแบบอยากอยู่ใกล้อ่ะเพราะเขาไม่ตัดสินคน นั่นคือข้อที่หนึ่งเราเรียนรู้เรื่องนี้เราเรียนรู้ตอนเดี๋ยวนี้เราเรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินคนแต่ก่อนนะโอ้โหสมัยเราอะค่ะปุ้มเราแบบทักว่า
ก็เมาท์มอยกันไปเนาะ
เฮ้ยเธออ้วนขึ้นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันไม่เป็นการบูลลี่แต่ยุคเนี้
ใช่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 
ยเราก็มาถึงบางอ้อว่าโอ้จริงๆเราว่ากระทำกับคนอื่นไว้เยอะเหมือนกันนะโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ เราก็แปลกใจนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยวันนี้ทำไมผอมจัง มันไปทำอะไรมาโทรมเลยนี่คือความรู้สึกของเราที่แบบว่า
เออ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันโดนบูลลี่อะไร
ใช่แต่พอมายุคนี้เขาสอนเราบอกว่าอย่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองที่มีแบบมีการกระทำแบบนั้นและมีลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินเขาเนี่ยลูกสอน
ใช่ไหมในสมัยก่อน อื มสอน
แล้วก็ลูกสอนให้เป็นคนเข้มแข็งโดยที่ว่าเวลาใครพูดอะไรอะไรมากระทบจิตใจเราให้มองเสียว่าปัญหาไม่ใช่ของเราปัญหาเป็นของคนพูดเขาสอนเราเนี่ยเรามีความสุขขึ้นเยอะเลยจากสิ่งเหล่านี้กลายเป็นคนที่แบบสุขเองในใจอ่ะ
นี่สอนน้าไปด้วยเลยนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> น้าฟังอยู่ก็อืม
เขาสอนจริงๆสองเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้เราปรับปรุงชีวิตน่ะปรับปรุงคุณภาพชีวิตตัวเอง
เพราะว่าเขาเรียนจิตบำบัดด้วยหรือว่าเขาเป็นมาตั้งแต่
มันคิดว่าผสมผสานกันแต่ก่อนสมัยก่อนเขาก็เป็นคนที่แบบว่า
เป็นตัวของเขาเองอยู่แล้ว
ไม่ค่อยว่าคนอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังมีบ้างอะนะมีแอบจุกจิกบ้างแต่ว่าหลังจากเขาเรียนมาอะไรมาแล้วโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำงานหนักเจอผู้คนเยอะๆเนี่ยเขายึดหลักเนี้ย
อืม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  เหมือนเป็นแบบคนคนหนึ่งมันไม่ได้จะเป็นตัวอย่างของคนหลายๆคนได้ง่ายๆอ่ะเขาเป็นตัวของเขาที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นจริง
ก็คาดหวังนะคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าใครก็คนเรามันไม่ดีไปหมดทุกด้านเก่งไปหมดทุกอย่างหรอกแต่ตั้งก็คาดหวังว่าเขาจะได้เป็นตัวอย่างให้คนหลายๆคน
ๆอืม ใช่ค่ะ อืม ตอนนี้มีอะไรต้องห่วงเขาอีกไหม
สุขภาพทำงานเยอะ
แต่ได้เจอกันเนาะ
เจอค่ะทุกวันนะได้คุยได้เจอเพราะอยู่บ้านเดียวกัน
ตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่
ก็มีโฮสเทล65ห้อง
อยู่แถวไหนแถวไหน
อยู่สะพานควายตอนนี้ดีขึ้นนะสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้น
ค่ะเท่าที่ผ่านมาน่าจะเหนื่อยเนาะ
แต่ มอมเท่งไป3 ปีก็แต่จริงๆที่สถานการณ์โฮสเทลต้องดีขึ้นเนี่ยต้องอันนี้อีกแหละพูดไปแล้วเหมือนยอลูกต้องยกนิ้วให้เขื่อนคือสมัยก่อนเนี่ยน้ำมี2ตึก
<laughs> จ้ะ
ตึกหนึ่งจะเป็นแบบเตียง2ชั้นเป็นห้องรวมห้อง dorm อีกตึกนึงจะเป็นห้อง
อืม
private ก็เรารับแต่แขกต่างชาติอย่างเดียวเลยเพราะเราไม่ได้ทำตลาดคนไทยเพราะคนไทยอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมอยู่โฮสเทลพอโควิดมาเนี่ยแขกจาก100เป็น0
โอ้ย
แต่ว่าค่าใช้จ่ายเท่าเดิมและค่าใช้จ่ายสูงตกลงเราก็ตึกนึงที่เป็น bunk bed เป็นห้อง dorm เราคืนเข้าไปแล้วเราเช่าแต่ตึกที่เป็นห้อง
อืม
private มันของเราเองเราก็เก็บไว้เราก็อ่วมเขื่อนก็มากระซิบบอกแม่ตึกก็ของเราค่าเช่าก็ไม่มีแม่หาลูกค้าคนไทยสิ
อืม
ต่างชาติยังมาไม่ได้ก็หาลูกค้าคนไทยสิก็บอกใครมันจะมาโฮสเทลลูก
อืม อืม
เขื่อนก็บอกเดี๋ยวเขื่อนช่วยเขื่อนเขาก็ไปทำยิงโฆษณาให้ปรากฏว่าคนมา แล้วก็ตลกมากมาถึงอ่ะเอาเรามีเยอะห้องใช่ไหมมีหลายชั้นมาเอามาเป็นโควิดเอาเราก็พาไปอยู่ชั้น4
อืม
isolate อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มีแบบครบถ้วนไปหมดเลยสถานการณ์สนุกมากสนุกมากแล้วก็ค่อยๆ pick up จนกระทั่งพอเปิดประเทศเวลานี้เต็มทุกวันก็ยังชั่ว
อืมขอให้กิจการดีขึ้นทุกวันทุกวันเนาะ
ขอบคุณมากค่ะปุ้ม
ค่ะแล้วก็ฝากสวัสดีหลานด้วยยังไม่เคยเจอกันแต่ขอชื่นชมถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้คุยกับหลานเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม